ทีมของคุณได้รับชัยชนะ นนทีมของคุณได้รับชัยชน,นะทีมของคุณได้รับชัยชนะ ทีมของคุณได้รับชยัยชนะทีมของคุณได้รับชยัยชนะ เกมของคุณพ่ายแพ้ ีมของคุณพ่ายแพ้ ทีมของคุณได้รับชัยชนะทีมของคุณได้รับชัยชนะ ทีมของคุณได้รับชัยชน,นะ